การฝึกซ้อมที่เราต้องมาทบทวนรูปแบบของเรานะครับ ประกอบกับในเรื่องของการที่ เอาโครงสร้างที่เขาเล่นนะครับ มาให้เด็กเรียนรู้ แล้วก็เพื่อจะนำไปใช้ในวันพรุ่งนี้ครับผม เมื่อวานจากการฟอร์มดูฟอร์มการเล่นนะครับเขาเล่นได้ดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องของความหนักหน่วงเนี่ยดีมากรวมถึงระบบบล็อกกับ defense นะครับพรุ่งนี้เราเจองานหนักครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าเราต้องเล่นในรูปแบบของเราเนี่ยให้ได้จำเป็นที่สุดนะครับ ถ้าเราไปเล่นตามเขาเนี่ยเราเสร็จแน่ครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าเด็กๆเนี่ยก็มีความมั่นใจนะครับในสไตล์ของเราเหมือนกันนะครับ เราต้องเค้นระบบของเรานะครับในเรื่องของการเล่นอย่างผสมเนี่ยมาเล่นกับเขาให้ได้ครับ ผมว่า ดูค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ แล้วก็ความล้าก็มีมั่งนะครับ แต่แต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มาช่วยพวกเราในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพนะครับ ในเรื่องของถึงจะพักผ่อนน้อยเราก็ได้ในเรื่องของการฟื้นสภาพของกล้ามเนื้อกลับมาได้ดีขึ้นนะครับ ดูจากสองแมตช์ที่แล้วเนี่ยผมว่า กลับมาได้พอสมควรเลยนะครับ ต้องต้องขอบคุณครับในเรื่องของการที่ช่วยพวกเราในเรื่องของการแข่งขัน หรือ performance เด็กได้ดีขึ้นครับ
สภาพร่างกายก็ถือว่าโอเค โอเคขึ้นเยอะก็อาจจะมีอย่างที่โค้ชบอกเหนื่อยอ่าล้าบ้างเงี้ยค่ะก็ สำหรับพรุ่งนี้ก็ ลุยเต็มที่ ค่ะ อืมก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วค่ะความเร็วแล้วก็ระบบทีมเวิร์กที่ดี อ่าทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีแบบเนี้ยค่ะก็น่าจะหนูว่าช่วยได้แล้วก็ไม่ผิดพลาดเองเล่นเล่นเป็นสไตล์ของทีมเราแบบเนี้ยค่ะ หนูว่าน่าจะ ด้วยสภาพร่างกายของทุกคนที่ดีดีขึ้นแล้วก็น่าจะได้ของทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยเรื่องของอ่ามี ทีมงานของ กกทเข้ามาช่วยด้วยมันก็เลยแบบช่วยอย่างน้อยมันก็มีแหละค่ะตึงบ้างแล้วก็ได้ตรงนี้มาช่วยมันก็ทำให้ recovery ได้ได้ดีขึ้นค่ะก็สำหรับพรุ่งนี้นะคะทุ่มหนึ่งบ้านเราเหมือนเดิมนะคะก็ ช่วยเชียร์และส่งกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะคะส่วนพวกเราก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็
ก็มีเรื่อง นอนไม่หลับ ก็แค่คิด ไม่ได้ บอกกับตัวเอง ฉันไปยืนดาริน ไหม เนี่ยแหละโปแลนด์ของจริง
สวยมาก จริงเหรอ สวยมาก พี่ไม่ต้องถ่ายตรงไหนแล้วตรงนี้แหละ ไปแล้วจับ สวยมาก สวยมาก เลิศ หนึ่งสองสาม โอเครัวแล้วนะ โอเค ขอบคุณค่ะ อยากได้โทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์มันสวยอ่ะ
ได้ วันนี้หายงอนน้องเขาแล้วเพราะว่าน้องก็ถ่ายรูปให้สองล้านรูป หนึ่งสองสาม บาย คนนี้เขาหนึ่งพี่ วา
Yeah, volleyball player, yeah? Okay. I know.
Thank you
Thank you.
เมื่อวานทุบกันแล้ววันนี้ก็แบบรักกันหน่อยทุบหัวอย่างนี้ไง
โอเคสองล้านรูปแล้วอย่างที่ต้องการ อุ้ย
เออเออเอ็นหน่อยเอ็นเอ็นหลังก็ได้โอเค สายแพ้ อเมริกาโน่ มันห้าร้อยลดเจ็ดร้อยเท่าไหร่ ลดเจ็ดสิบ
หนักกว่าหนูอีกนะ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ